ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนญาติธรรมสุคนนะครับเด้อ มื้อนี้อาจารย์สมหวัง อ่านะครับก็ได้เดินจงกรมแผ่เมตตา บ่ว่าให้เจ้ากรรมนายเวรเราเทียบเทวดา ทั้งสี่ทิศอ่าก็สิได้ เอาโชคเอาลาภให้เพิ่นอ่าเอาโชคเอาลาภให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนครับ เอานิมนต์เด้อเทวดานิมนต์เด้อ เอานี่ตอนนี้เทวดาเพิ่นก็มา อ่า เดินจงกรมภาวนานำอาจารย์ นะครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมี ครับในคลิปนี้อาจารย์ก็สิออกให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ อ่าก็ขอเชิญเราเทพเทวดาทั้งสี่ทิศ นะครับที่ลอย อ่ามาแล้วก็เดินจงกรมกับอาจารย์ นะครับ อาจารย์ก็มั่นใจ เพราะว่าเทวดาให้เฮ็ดให้ทำอาจารย์ก็ได้เฮ็ดเมื่อสุอันสุแนว ให้กับเทวดาได้เดินจงกรม ได้ภาวนาให้กับเทวดานะครับ ครับนี่ก็เป็น เราเทพเทวดา เพิ่นก็ลอยล่องมา ก็เป็นอนุสงส์ผลบุญนะหลายครับหลายเทวดามาหลาย เออรู้สึกว่าเทวดาเพิ่นก็มาหลาย อ่าเป็นวงสียักษ์แดงๆนี่คือเทวดาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้เพิ่นให้โชคเฮา อ่าผู้เพิ่นให้โชคนะ เฮาพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นที่สิมาซอยก็คือเราเทพเทวดานี่ละ เพิ่นสิได้มาปลดหนี้ปลดสิน ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อ่าให้กับ เอฟ ซี สุขุสุคนครับ ตรงนี้อาจารย์ก็ถือว่าได้เดินจงกรมได้ภาวนาให้ อ่าส่งถึงบุญกุศลให้กับ เอฟ ซี ที่ได้ร่วมบุญกับอาจารย์นะครับ ก็อยากให้ได้บุญได้กุศล สุขุสุคน เพราะว่านี่ก็เป็นเราเทพเทวดา อาจารย์ก็คือเหตุงานให้ เทวดานะครับเหตุงานให้เทวดา ให้เราเทพเทวดา ก็ถึงว่าให้โชคตั้งแต่อาจารย์ ตั้งแต่เข้าพรรษามาจนถึงปัจจุบันนี้ อาจารย์ก็เสียปูแปดศอก มั่นใจกับปูแปดศอกเพราะว่าปูแปดศอกก็บ่เคยพลาดจากงวด ที่สิให้พ่อแม่พี่น้อง นะครับให้ เอฟ ซี นะครับนี่เพิ่นก็ลอยวันเลยครับ ลอยวันเลย ครับนี่คืออนุสงส์ผลบุญ นะครับก็ขอเชิญเด้อขอเชิญ เป็นบุญบารมีเด้อปูเด้อปูแปดศอกเอา อ่าปรากฏตัวให้ลูกให้หลานเฮาได้เห็นได้ชม บารมีของปู่แปดศอกครับ ครับนี่ก็คือ มีหูมีตานะครับ เพิ่นก็เฮ็ดให้เฮาเห็น ก็เป็นบุญเป็นวาสนา สุขุสุคนครับ อาจารย์ก็มั่นใจเด้อครับเมื่อคืนนี้ อ่าสิฝากกับ เอฟ ซี สุขุสุคน เพราะเมื่อคืนนี้อาจารย์ก็ได้เอา อ่า เลขมงคล อ่าไปเสี่ยง ครับเพิ่นก็เขียนให้อาจารย์เลขศูนย์ห้า นะครับเขียนศูนย์ห้าให้ เพิ่นก็บอกว่ากม ครับกม เก้าก็ยังอยู่เด้อครับเด้ออาจารย์ก็เสียว่าเก้าก็ยังอยู่ อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่ง วันที่เก้านี่นะครับ อาจารย์ก็สิเฮ็ดบุญใหญ่ ให้กับปู่แปดศอกนะครับเพราะ งวดที่แล้ว นะฮะ อ่ากะ ปู่แปดศอกเพิ่นได้ตีไก่ถ้าไก่เพิ่นแพ้เพิ่นก็ได้เสียเมือง เพราะว่าไก่ชนะ เออ ครับอาจารย์ก็ เพิ่นก็ให้เก้าสอง นะครับเก้าสองก็ออก ตรงๆนะครับออกตรงๆอ่านี่ล่ะ พ่อพี่น้องกับบางคนก็ได้โชคดีกับปู่แปดศอกผมก็ดีใจภูมิใจ กับพ่อพี่น้องนะครับกับ เอฟ ซี สุคน นะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับเพิ่นก็ได้มาให้ อ่าตั้งแต่ต่องวดให้กับอาจารย์นะฮะ เพิ่นก็เอาน้ำจันมาให้หนึ่งขวด นะครับอาจารย์ก็ตีว่า อ่า อาจารย์ก็ตีว่าหาหา ศูนย์ห้าห้าศูนย์ แล้วก็ หาหนึ่ง ครับก็ดีตีจังหนึ่ง คันว่าภาษาบ้านเฮา อ่าน้ำจันก็เป็นเหล่าสี่สิบดีกรีกับศูนย์สี่เนาะครับเนาะ ครับคันสามสิบห้าดีกรีกับสามห้า อ่าบางคนก็ตีได้หนึ่งเจ็ดนะครับ อ่าคลิปนี้ก็สิฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุคน เพื่อเป็นบุญเป็นบารมีนะครับ เพราะว่าเราเทพเทวดาเพิ่นมา หลายครับอืม เอาชมบุญชมบารมีเด้อครับนิมนต์เด้อครับ ปู อันนี้เป็นสีครับ อ่าสีออกสีแดงๆ ครับนี่ก็เป็นเทวดาที่มาลอยเดินจงกรมนำอาจารย์ อาจารย์ก็มั่นใจ อาจารย์มั่นใจเพราะว่าอาจารย์จะได้เฮ็ดบุญ สถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่อาจารย์ที่ เอ่อเฮ็ดทางเดินจงกรมอาจารย์ก็ได้มาเดินจงกรม อยู่สถานที่ตรงนี้นะครับมื้ออื่น อาจารย์ก็สิได้เทปูน นะครับเดินจงกรมและสร้างกุฏไว้นี่จักหลังหนึ่ง ครับจังได้งวดนี้เฮาก็ โชคดีเพราะอาจารย์มั่นใจ ครับแต่ละคืน ปู่เพิ่นก็ได้ไปหาอาจารย์ ก็ได้ไปบอกอาจารย์นะฮะ เดินจงกรมภาวนาเด้อ ให้เดินจงกรมให้ภาวนา ให้ปู่ให้เฮ็ดบุญให้ปู่ ปู่ก็สิมีพลัง ซอยเฮาซอยคนทั้งโลก ซอยพ่อแม่พี่น้อง ทั้งโลก ครับ นี่แหละอาจารย์ถึงว่ามั่นใจนะครับมั่นใจ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อครับพยายามเบิ่งให้ดีๆนะครับนี่เพิ่นปรากฏตัวให้เห็น บางที่เพิ่นก็เป็นสีเขียวสีเหลือง สีฟ้านับเพิ่นเป็นได้นะครับ บางที่เพิ่นก็เป็นพญานาคมหาอาจารย์ นะครับ เพิ่นก็ได้มาบอกมาตอกย้ำกับอาจารย์ อ่านี่คือเป็นอานิสงส์ผลบุญ ครับ นะฮะ อาจารย์ก็มั่นใจงวดนี้นะครับจังได้อาจารย์ก็มั่นใจ ฮะ อาจารย์เชื่อว่า จังใดหวยเฮาก็ต้องถูกนะครับหวยปูแปดศอกก็ต้องถูกเพราะว่า อาจารย์เดินจงกรมนี่เทวดาเพิ่นก็มา มาชมเชย เออมาเอาบุญเอากุศลครับ เบิ่งดูพ่อแม่พี่น้องนะครับ เทพเทวดามาเมิดครับ จังใดก็ต้องโชคดี เออจังใดก็ต้องเป็นบุญเป็นกุศลนิมนต์เด้อปู่เด้อ เออให้ลูกให้หลาน โปรดภัย เออพออาจารย์สมหวังนี่ อ่าก็ มา เฮ็ดให้ปู่ทำให้ปู่ ทำเพื่อคนทั้งโลกก็ขอให้คนทั้งโลก บ่ว่ามีหนี้มีสิน ปู่ก็ไปปลดหนี้ปลดสิน ปู่อยากเฮ็ดอยากสร้างอาจารย์ก็เฮ็ดสร้างให้ปู่ นะครับตอนนี้ก็ได้มาสร้าง เอ่อบ่ว่าเจดีย์ หลวงตามหาบัว อาจารย์ก็ได้มาเทพื้น เงินทุกบาททุกสตางค์ ที่นำมาทำบุญกับอาจารย์อาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณ อาจารย์ขอเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุคน ครับก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ ครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ครับตั้งแต่ปู่แปดศอกมาอยู่กับอาจารย์ ประเภทหวยนี่ถูกทุกงวด บ่มีผาดบ่สองโตกับสามโต ครับบ่สองโตกับสามโต เอานิมนต์เด้อปู่เด้อ ปู่นิมนต์ปู่เอานิมนต์ เป็นวงใหญ่ๆเบิ่งเด้อปู่เป็นวงใหญ่ๆดู เออให้ลูกให้หลานได้ชมเชย เออมีหูมีตา ครับงวดนี้สามโตแตกสองโตแตกเด้อปู่เด้อ ภาวนาให้เต็มที่เด้อครับ นี่แหละครับ เทวดาครับ ก็คือเป็นบุญเป็นบารมีที่เพิ่นได้มา ลอยกับอาจารย์นะครับ ออกสีนั่นสีนี่ นี่คือเป็นอานิสงส์ผลบุญเราก็วิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง ครับ เพราะว่าคืนนี้อาจารย์ก็จนกลัวสินอน อาจารย์ก็อดเข้านะครับเพื่อ อ่าญาติธรรมสุคน อ่าเพื่อ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน เพื่อคนทั้งโลกอาจารย์ บ่ได้เฮ็ดเพื่อตัวเอง อาจารย์ก็บอกปู่แปดศอกแล้ว เพิ่นให้อาจารย์อดอาจารย์ก็อดก็ขอให้โชคให้ลาภ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุคนทั้งโลกเด้อ ขอให้โชคดี เอ่อขอให้ปู่เพิ่นมาให้ สามตัวตรงๆสองตัวตรงๆ ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อ อ่าผู้ใดบ่ท่านได้ตัดกรรม ก็ให้ไปปล่อยปลาวันเกิดตัวเองเพราะว่าปู่แปดศอกเพิ่นก็บอกอาจารย์ หลังจากนั้นก็ตักบาตรต่ออายุตัวเอง เอาเงินใส่เกินอายุ อายุห้าสิบปีก็ใส่ห้าสิบเก้าก็ได้เก้าสิบเก้าบาทก็ดี ก็ให้เขียนบอกปู่เด้อ ทำบุญหาเก้าสิบเก้าบาทก็ให้เขียนว่าให้กลับมาเก้าสิบเก้าล้าน นั่นล่ะครับ เฮาสิได้ปลดหนี้ปลดสินได้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุคน ครับ อืม เอาอาจารย์ เพิ่นขึ้นปรากฏโตขึ้นแล้ว แล้วก็ใหญ่มากนะครับ มีหูมีตา ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีเด้อก็ขอให้ปู่แปดศอกซอยคนทั้งโลก ผู้ขาก็อดได้ทำได้ ขอให้เฮ็ดให้คนทั้งโลกรวย ผู้ขาก็ดีใจภูมิใจ ถือว่าได้เฮ็ดหน้าที่ ดีๆให้กับปู่แปดศอกครับ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเบิ่งเอา ครับมันเป็นอานิสงส์ผลบุญเฮา เห็นภาพนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องก็สาธุเอาเด้อ ให้สาธุเอา เอ่อขอเพิ่น ขอปู่แปดศอก พออาจารย์ก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างให้เพิ่น เงินทุกบาททุกสตางค์ก็มีคุณค่า อาจารย์ขอเป็นสะพานบุญให้ ยิ่งทาน ก็ยิ่งได้ ยิ่งให้ ก็ยิ่งรวย ไผก็อยากเป็นมหาเศรษฐี ครับไผก็อยากปลดหนี้ปลดสิน ครับอาจารย์ก็ถึงจะทรมานอาจารย์ก็อดก็ทน ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนโชคดีร่ำรวย หาว มื้อนี้อาจารย์ก็ขอไว้เพียงแค่นี้เด้อ จังค่อยไปเบิ่งตัวเลข อาจารย์ ตัวเลขปู่แปดศอก ตั้งแต่อาจารย์ ถ่ายไปตองว่าอาจารย์ก็ฝันดี ฝันเห็นเขาเอาปลา ปิ้งปลาขาวมาให้มีแต่ตัวใหญ่ๆอาจารย์ก็มั่นใจว่าจังได้หวยก็เข้า เพราะว่าอาจารย์ได้กินปิ้งปลาขาว เมื่อคืนนี้ ปู่เพิ่นก็มาเขียนศูนย์ห้าให้อาจารย์ แล้วก็บอก อาจารย์นี่ ทำบุญ ข้าวร้อยกระสอบน้ำร้อยแพ็ค อาจารย์ก็เพิ่นก็มาบอก ศูนย์ห้าก็เหมือนห้ากิโล อ่ากมก็ว่าเก่าก็ยังอยู่เด้อครับเด้อ ครับฝากพ่อพี่น้องสุขุสุคน ครับพ่อพี่น้องก็ลองวิเคราะห์เบิ่งนะครับเด้อเอา ที่พ่อแม่พี่น้อง อ่า ลองวิเคราะห์ครับ พิจารณาญาณเบิ่งเด้อหวยปูแปดศอก ครับอันนี้อาจารย์ค่ะ อ่าบ่ทันได้เน้นให้เด้อ สิให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ลองไปวิเคราะห์เบิ่ง ครับแต่ละคืนที่อาจารย์นิมิตมานี่ เออ เฮาก็มักชอบ อ่าเฮาก็จัดไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่ง เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเฮาเพราะว่าคืนนี้ก็เป็นคืนที่อาจารย์ก็ได้ภาวนา เอ่อเหลืออีกหลายมื้อ ครับ อืมขอให้โชคดีสุขสุขคนนะครับเด้อ ครับขอให้เป็นบุญเป็นกุศล อืมขอให้โชคดีขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีสุขคน ครับ พ่อแม่พี่น้องก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่ง หวยปูแปดศอก เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขคน ผมสมหวังก็เอาไว้เพียงแค่นี้เด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเงินไหล นองทองไหลมากครับสวัสดีครับ